ตั้งแต่ Twitter ของ Elon Musk นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น X นะครับ ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น มี user บางคนนะครับ โดนยึด username เดิมที่ตัวเองใช้อยู่ ใช้อยู่มาเป็น สิบ สิบ ปี อยู่ดีๆ X มายึดไปเฉยเลย ทราบกันดีนะครับ ผมไม่ได้ทำข่าวบอกนะครับว่า Twitter ทุกวันนี้เราไม่เรียก Twitter แล้วเราต้องเรียกว่า X แทน <laughs> อยู่ดีๆ Elon Musk ก็เปลี่ยนชื่อ Twitter เป็น X ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนชื่อไปสู้กับตัวอะไรนะ Threads หรือเปล่า เออ Threads นี้ก็น่าห่วงนะ ตอนวันเปิดตัวแรกๆนี่ผมอ่านข่าวไปโอ้โหฮือฮาคนนู้นคนนี้เข้าไปจับจองชื่อ เชื่อไหมครับ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมยังไม่ได้เข้า Threads อีกรอบนึงเลย <laughs> แล้วผมไม่รู้ว่าตอนนี้บน Threads เป็นยังไงบ้าง คือมันมันดังเหมือนพลุเลยนะ Threads เนี่ยมันดังปุ้งเดียวแล้วหายไปเลย Twitter เนี่ย <coughs> ตอนแรกก็ หวั่นใจคนคนใน Twitter ก็หวั่นใจว่าเอ๊ะเขาย้ายแพลตฟอร์มใหม่กันแล้วเดี๋ยวเรา Twitter จะล่มสลายหรือเปล่ากลายเป็นว่า Twitter อยู่ได้โดยที่ยังไม่ต้องสู้อะไรเลยนะฮะจะแปลกนิดหน่อยก็คืออีตาอีลอนมัสก์เนี่ยมันตกอกตกใจมันก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น X ไม่ซึ่งไอชื่อ X เนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีส่วนช่วยเลยในการที่จะไปสู้กับ Threads <laughs> ไม่ได้มีส่วนช่วยเลยแถมยังมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นด้วยนะฮะ อย่างยกตัวอย่างนะครับคุณ Jeremy Vaught นะครับ คนนี้เป็นเจ้าของ บัญชี Twitter at music โอ้โหเป็น Twitter user เก่าแก่ด้วยนะ เขาสร้างบัญชี at music นี้มาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด โอ้โหตั้งแต่ยุคเริ่มต้นเลย เขาได้ออกมาโวยวายว่าเขาถูกบริษัท X Corporation ยึดบัญชี at music ของเขาไปดื้อๆ โดยการให้เหตุผลว่า at music เนี่ยเป็นชื่อของทางบริษัท X หืม เดี๋ยว <laughs> อยู่ดีๆก็ตู่เอาชื่อบัญชีเขาง่ายๆเลยนะนะฮะแล้วก็ไม่ได้เสนอเงินตอบแทนอะไรให้ด้วยไม่ได้ขอซื้อชื่อกลับไปด้วยนะอยู่ดีก็อ้างว่าอันเนี้ยเป็นของเรานะแล้วก็บอกว่าอ้าวแล้วฉันทำไงอ่ะเดี๋ยวเอาชื่อใหม่ให้แทน เสนอชื่อมาให้คุณ Jeremy Vaught นะครับก็คือสามชื่อด้วยกันให้เขาเลือก at music music เออจาก at music กลายเป็น at music music หรือ at music หนึ่ง สอง สาม โอ้โหอันนี้ฟังดูโง่มากเลยนะฮะ at music lover อืมก็ดูไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่ <laughs> แล้วคุณเจเรมี่ก็ไป search ดูว่าไอ้ชื่อที่เขาให้มันมันเป็นชื่อที่มีเจ้าของอยู่แล้วด้วยนะคือมี Twitter username นี้อยู่แล้วด้วยแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเจเรมี่เลือกชื่อไหน ไอ้บริษัท X หรืออดีต Twitter เนี่ยมันก็จะไปอี้ชื่อนั้นแล้วเอามาแทนเขาแล้วมันก็ไปเสนอชื่อกากๆชื่ออื่นให้คนนั้นแทนเนี่ยเรียกว่าไล่กันไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอแก้ปัญหาด้วยวิธีการไปไปมั่วๆครับอย่างนี้เหรอเออได้ด้วยนะ นะฮะ สุดท้ายคุณ Jeremy เลือกชื่ออะไรรู้ไหมครับ at music fan อ้าวไอคนไอคนที่ใช้ Twitter at music fan ก็ซวยซวยเป็นทอดๆไปนะฮะ ซึ่งกรณีแบบนี้เนี่ยตอนนี้มีหลายเคสมากในอินเทอร์เน็ตนะครับก็คือมีการยึดชื่อหลายๆชื่อนะครับแม้กระทั่งคนที่มันมีคนที่ได้ ชื่อ Twitter ที่ชื่อว่า at x ด้วยนะครับ at x ก็โดนยึด นะฮะโดยที่บริษัท X Corporation ก็บอกว่าเฮ้ยเราเนี่ย at x นายอ่ะ at x ตั้งแต่สมัย Twitter แต่นายเป็นอดีตไปแล้วตอนนี้นายเราต้องเป็น at x อยู่ดีก็เอาของเขาไปเออได้ด้วย มีอย่างนี้ด้วยนะครับแม้กระทั่งคุณโยชิกิต้องออกมาหวงแหนบัญชี Twitter ของตัวเองนะครับบอกว่าเฮ้ย at xjapan เนี่ยของฉันนะเว้ยอย่ามายุ่งนะถ้าแกจะมาบอกว่าเป็นของแกเนี่ยอีลอนมัสก์นายมีเรื่องกับเราแน่นอนโยชิกิเดี๋ยวเราจะสาดเสียงกีตาร์ร็อกใส่นายให้นายดิ้นตายไปเลย <laughs> นะอย่าไปยุ่งนะฮะโอ้ X Japan นี่มีสาวกทั่วโลกนะครับ เจ้าของบัญชี X ก็ ไม่ได้เงินตอบแทนนะครับได้เสนอชื่อบัญชีอื่นให้เปลี่ยนเป็นบัญชีอะไรแทน แอดสิบแปดบวกแทนได้ไหม <laughs> นะฮะแล้วตอนนี้นะครับ หลังจากยึดครองบัญชีของ user ไปแล้วนะครับบริษัท X ก็ เหมือนจะ กำลังจะดำเนินการอะไรบางอย่าง บัญชี at music ที่โดนยึดไปแล้วนะครับตอนนี้มีไอคอน X โผล่มาด้านหลังเหมือนเป็น Verify อ่ะ เหมือนเป็นแบบ Verify เฉพาะของหน่วยงาน X อ่ะแล้วก็โพสต์รูปภาพ Ed Sheeran นะครับถือกระดาษเป็นรูปตัว X ถือป้าย X อยู่ นะเหมือนเป็นในๆว่า X Corporation หรืออดีต Twitter อย่าง X นะฮะ Social Network X ตัวนี้เนี่ย กำลังจะมีบริการอะไรเกี่ยวกับ Music หรือเปล่าหรือ Account นี้จะนำเสนอคอนเทนต์ด้าน Music จะเป็นอีกบริการย่อยๆซ่อนอยู่ใน X หรือเปล่า นะน่าสนใจนะครับว่า อีลอน มัสก์กับบริษัท X เขากำลังทำอะไรอยู่กันแน่นะครับแต่วิธีการแบบนี้เนี่ยมันบ่งบอกเลยว่า เสถียรภาพของคุณอยู่บน X เนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นกับคุณได้ถ้าวันใดวันหนึ่งหัวสมองเขาแล่นแล้วมันไปตรงกับ username คุณคุณโดนยึดได้ด้วยวิธีหน้าด้านๆแบบนี้เลย
ล้ำหน้าโชว์